สวัสดีค่ะอยู่กับสาวโบสายลุยนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่สิบหกพฤษภาเอ้ยเออใช่สิบหกพฤษภานะคะ สองห้าหก สองห้าหกห้านะคะทุกคนนี่ ฝนตกค่ะพี่น้องตกตั้งแต่บ่ายโมงนะคะตอนนี้ก็สามโมงสิบห้านาฬิกากว่าแล้วนะคะ รถเสียออดก็ตากฝนนะคะ เราจะพามาดูน้ำหน้าบ้านเรากันนะนี่ ฝนตกหนักมากทุกคนดูน้ำข้างบ้านนะ นี่ น้ำตกแบบ แบบมีแต่น้ำล้วนๆนะทุกคนนี่ คือเส้นนี้คือวิ่งไม่ได้นะคะน้ำครึ่งเข่าเลย ดูคือน้ำแบบไหลไหลมาเพราะว่าตรงตรงหน้าบ้านสาวโบมันต่ำนะคะทุกคน น้ำมันระบายไม่ทันนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปลุยน้ำผู้กางเกงเราจะเปียกแน่เลย พาไปเดินไปดูนะคะ อันนี้ก็น้ำจากข้างบนไหลมานะคะนี่ ข้างบ้านเลยนะคะนี่ น้ำลึกมากนะคะ แต่ดี โอ้ฟ้าร้องแล้ว ตอนแรกไม่มีฟ้าร้องนะพอโบมาถ่ายคลิปมีฟ้าร้องไหม นี่ค่ะ น้ำจากข้างบนนู่นนะคะไหลมา น้ำจากไหลหลายหลายบ้านนะคะไหลมารวมกันอยู่ตรงนี้เพราะว่าตรงนี้มันเป็น มันเป็นถนนที่ต่ำนะคะ อึ้งกับห้องแล้วค่ะพี่น้อง เมื่อคืนฝนก็ตกคือฝนตกแบบนี้ติดต่อกันสามวันแล้วนะ พี่น้องเอ้ย ฝนตกฝนตก ดู น้ำจากในบ้านนั่นนี่ไหลลงมาเนี่ย เยอะมากนะคะ ดูค่ะน้ำน้ำที่ไหลออกจากในบ้านมา จะพาเดินไปดู ตรงนี้จะเป็นท่อนะคะนี่ ตรงนี้จะเป็นท่อระบายน้ำคือตอนนี้มันระบายไม่ทันนะคะมันเอ่อขึ้นมานะคะ โอ้เราจะแข่งฝน ดูเราจะพาเดินลงไป โอ้โหดูนะคะนี่ <laughs> แข่งฝนค่ะพี่น้อง โอ้ย น้ำไหลไม่ทันนะ อันนี้เป็นข้าง เอ่อ อะไรนะ คอกวัวแม่นะคะ เดี๋ยวจะพาเดินไป ดูว่าปลายทางน้ำมันจะลงไปไหนนะ อันนี้ปกติจะมีท่อลงไปสระ ตอนนี้คือปิดแล้ว ท่อตัดไปนี่คือ ไม่มีแล้วนะนี่ มันไหลไม่ทันนะคะ มันจะกัดเซาะน้ำ กัดน้ำมันจะกัดเซาะดิน ข้างหน้านี้ออกไปนะนี่ เนี่ยดินดินหายแล้ว ดินหายแล้ว เนื่องจากว่าน้ำมันระบายไม่ทันนะ นี่ ตรงนี้เออล้น ตรงนั้นมีท่อเหมือนกันนะคะ ตรงนั้นมีท่อเหมือนกัน แต่ว่าตอนนี้คือรับไม่ไหว ไหลไม่ทัน เออท่วมถนน ไปค่ะ เออ อันนี้ก็เทรลเลอร์ของเรานะคะ ไม่ทราบว่า ช่างนกขายแล้วหรือยังนะคะ เพราะว่ามีคนดูอยู่ มาดูอยู่นะคะ น่าจะขายแล้วหรือเปล่านะ เส้นนี้มีท่อหมดนะคะ ท่อทั้งหมดเลย แต่ว่าท่อมัน น้ำมันไหลบ่ทันแม่พี่น้อง ท่อมันน้อย นะคะ แล้วก็จะพาไปดู เดินไปดูปลายทางน้ำว่ามันจะไปไหน อันนี้คือบรรยากาศที่บ้านนะ ณ ตอนนี้นะ เป็นตะมีป่าขึ้นแถพี่น้อง เฮ้ย ลมข่อยกับเปียก อ่า มาถึงตรงนี้นะคะ จุดพีคของเรา จุดพีคสุดนะคะนี่ ตรงก้ามปูใหญ่ ตรงนี้มีท่อเหมือนกันนะคะทุกคน ตรงนี้มีท่อนะคะ เห็นปะ ท่อโดนอะไรอุดตันไว้ เดี๋ยวเราจะไปรื้อออก เนี่ย เนี่ย เศษไม้ เพราะว่าน้ำมันลงไม่ทัน มันก็ขึ้นมาทางคอนกรีตค่ะ เศษไม้เยอะ อืม ไหลแล้ว มันไหลไม่ทันมันก็จะเอ่อขึ้นมานะคะ บางส่วนก็ลงทุ่งนา นี่เห็นบ่ทุ่งนามองนี่ ทุ่งนานะคะนี่ ก็ ท่วมกันนะคะ บางนาก็หว่านข้าวไปแล้ว บางเจ้าก็หว่านเร็วก็ดีหน่อย สบกับน้ำพอดี บางเจ้ายังไม่หว่านเหมือนของโบนี่ก็ท่วมแบบนี้แหละค่ะ แบบน้ำที่เห็นนี่แหละค่ะ อันนี้ก็มันไหลขึ้นมานะคะ มันก็จะเซาะดินนะคะ ตรงนี้หายไปก็จะกลายเป็นร่องน้ำนะคะหนูลงไปนู่นสู่เอ่อทุ่งนาของตายายนะคะ คือตอนนี้คือตอสกู้หมดเลยคือขาว ขาวไม่มีนาไหนไม่ท่วมนะคะ ไม่มีนาไหนไม่มีน้ำนะคะ มีน้ำทุกนานะคะ ทุกคน คือปีนี้น้ำดีมากนะคะใครได้ว่านเขาแล้วกะก็ดีไปนะคะ แต่ว่าโบกับท่านได้ว่านหรอกค่ะ รอให้ฝนมันซาก่อนเนาะให้ให้มันหายก่อน อันนี้ก็ นี่ค่ะ โอ้ยลมเริ่มมาอีกแล้ว เราจะเดินเดินทางกลับบ้านเรานะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศฝนตกนะคะ ฝนตกที่บ้าน ถนนชัยนะคะตำบลกันตัวระมวลอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ค่ะ อันนี้เราก็จะเดินทางกลับบ้านแล้วนะคะ เนื่องจากว่าฝนเริ่มมาอีกแล้ว ตอนเมื่อกี้เดินมาไม่มีฝนแรง อันนี้ลมแรงแล้วก็ฝนแรงแล้วนะคะ มีปลาขึ้นเมืองแน่เนาะพี่น้องเนาะ แต่ส่วนมากเขาก็ออกไปหาปลากันนะทุกคน แต่ว่าโบก็ไม่กล้าไปเนาะ เราเป็นแม่ยิงเนาะ กะย่านค่ะย่าน น้ำมีแต่น้ำล้วนๆค่ะ คือหน้าบ้าน หน้าบ้านฝั่งขายน้ำน้ำไม่เท่าไหร่ ฝั่งหน้าบ้านฝั่งประตูฝั่งข้างสาวโบบ้านสาวโบนี่โอ้โห น้ำเยอะมากค่ะ ไหลเป็นแบบนี้เลยนะคะ น้ำไหลแหงแหงมาก นี่ค่ะ เส้นฝั่งนี้ รถใหญ่วิ่งได้นะคะ รถเล็กนี่ค่อยๆไปค่อยๆมาก็แล้วกันนะคะ ฟ้าฮ้องแล้วพี่น้อง อ่ะ เดี๋ยวสิพาลุยน้ำกลับ คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กด subscribe ช่องสาวโบสายลุยเดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง คลิปนี้สำบายดีสวัสดีค่ะ